เห็ดออกดอกสวยเลยค่ะ ออกดอกแยะไปหมดเลย เรามาเก็บกันดีกว่า เอานี้ดีกว่า อันนี้พุ่มใหญ่ดี โอ้ สวยมากเลย จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ แอมมี่วิถีคนบ้านๆนะคะ ทำกินเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเห็ดทอดกรอบกันนะคะ เป็นอาหารไทยนะคะทำง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ แม่เอาบองโอนกุกุคเนียแน่แอมนำมาเธอประสาททอดออยแม่เอาบองโอนมือและออยแม่เอาบองโอนโฮบกลุ่มคเนียเด้อค่ะ เชิญค่ะ เชิญตับเธอรุมคเนียนะคะ เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ
แป้งโกกินะคะ เทแป้งโกกิลงไปค่ะ สะอาดนะคะ ค่ะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ เตรียมที่จะทอดเห็ดค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สค่ะ ไปค่ะ เยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้ทอดเห็ดให้จมน้ำมันนะคะ แล้วก็ ให้น้ำมันร้อนๆเดือดๆก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทอดกันค่ะ อันนี้เป็นเห็ดนะคะ ที่เราเพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้ แล้วก็เอามาล้าง แล้วก็เอามาฉีกชิ้นพอคำประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ ใส่เห็ดลงไปกับแป้งโกกิ เพื่อที่จะเตรียมเอาไปทอดนะคะ น้ำมันเดือดแล้วนะคะ ใส่เห็ดลงไปทอดเลยค่ะ ทอดให้เหลืองๆนะคะ กรอบๆ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ หรี่ไฟ นิดนึงค่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ เห็ดเหลืองกรอบน่าทานแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราตักเอาไปพักให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ชุบแป้งทอดโกกิของเรากรอบอร่อยค่ะเสร็จแล้วทำน้ำยำเลยค่ะ
เรามาเริ่มค่ะ
น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่รสดีลงไปค่ะ นิดนึง ใส่ไปในหม้อเลยนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับค่ะ ใส่หมูสับ แล้วก็คนนะคะ ให้หมูสับสุก เทหมูสับลงไปค่ะ แล้วก็ เทพริกตำนะคะ กระเทียมดองกับน้ำกระเทียมดองค่ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันชิม ให้รสชาติที่ตัวเองชอบค่ะ ขาดเหลืออะไรก็เติมลงไปนะคะ หน้าตาของยำเห็ดกรอบก็เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ประโยชน์ของเห็ดภูฐาน บำรุงกระเพาะอาหาร ช่วยป้องกันโรคเจ็บคอ โรคโลหิตจาง และโรคร้อนใน บรรเทาการเป็นตะคริว อาการของบิด บรรเทาการตกเลือด ริดสีดวง